สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับการเลี้ยงปลาหางนกยูงใน อี พี ที่ ห้าสิบ แล้วนะฮะซึ่งในวันนี้เราจะมาอัปเดตวิธีการแยกคลอดแบบละเอียดแล้วก็เพิ่มทริคเทคนิคเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆพี่ๆได้ไปลองทำกันดูด้วยนะครับแล้วก็ผลลัพธ์จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันได้เลยนะฮะซึ่งเดี๋ยวผม ปรับกล้องนิดนึง ปึ๊บเดี๋ยวผมจะบอกอุปกรณ์ทั้งหมดนะครับว่าต้องมีอะไรบ้างแล้วเราก็จะทำยังไงบ้างนะครับเพื่อ แบบว่า เผื่อไว้ว่าพี่ๆบางคนอาจจะมองแบบเอ้ยเรามองดูแยกคลอดมันดูยากจังนะครับแล้วก็มีวิธีอื่นไหนไหมที่จะช่วยเราให้เราเก็บลูกได้ง่ายขึ้นโดยที่ไม่ต้องใช้ ทักษะในการมองแยกคลอด มากนะครับหรือว่าเอาเป็นว่าไม่ต้องใช้เลยก็ได้ไม่ต้องดูออกว่าปลามันจะท้องแบบมันจะใกล้คลอดหุ่นแบบนี้จะใกล้คลอดแล้วหรือยังนะครับเดี๋ยวผมจะมานำเสนอวิธีนะครับที่ไม่ต้องดู ใช้แค่เพียงการนับวันนับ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 ถึงวันนี้ปุ๊บแยกคลอดแล้วก็รอ เท่านี้เลยแค่นี้จบง่ายๆนะครับเป็นวิธีที่ เบสิกที่สุดนะครับเป็นวิธีที่เบสิกที่สุดสำหรับการ เก็บลูกปลาหางนกยูงนะครับเดี๋ยว พาไปดูเลยดีกว่าว่าจะเป็นไงครับไปกันครับ อ่ะและนี่นะครับผมมาให้ดูผลลัพธ์กันเลยก่อนนะฮะสำหรับการแยกคลอดนะครับว่าได้ลูกปลาเยอะไหมนะลูกปลานี้คือมันก็คลอดมาแต่เช้าตรู่แล้วนะครับก็มีลูกๆออกมา จำนวนหนึ่งเลยก็ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับอันนี้ ลูกปลาก็ลอยๆว่ายๆอยู่นะฮะซึ่งเดี๋ยวผมจะมา บอกวิธีการแยกคลอดนะครับจริงๆมันจะไม่ค่อยต่างจากเดิมเท่าไหร่นะฮะอุปกรณ์ในการแยกคลอดนะสำหรับคลอดในที่แคบนี้นะครับ อันแรกเลยที่เราต้องมีก็คือไอ้เจ้าตัวตะข่ายนี่นะครับ อย่างที่สองก็คือเราควรจะต้องมีพืชไม้น้ำนี้ นี่ อย่างนี้นะครับเพื่อลดความเครียดของปลานะฮะปลาเวลามันอยู่ในที่แคบแคบๆอย่างนี้นะครับปลามันจะเครียดได้นะครับ เราใส่ไม้น้ำเข้าไปลดความเครียดของปลาได้แล้วก็ใส่ออกนะครับเบาๆนะใส่ออกเบาๆไว้อย่างนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องมีคือลังโฟมนะครับลังโฟมที่ไม่รั่วนะครับลังโฟมที่ไม่รั่ว แค่นี้เราก็จะแยกคลอดปลาได้แบบอย่างง่ายแล้วนะง่ายที่สุดถ้ายังง่ายได้นะดูได้เยอะไหมนะครับก็ดูนี่นี่เพียบนะครับ ไม่ว่าเราจะแยกคลอดคือภาชนะเนี่ยมัน vary นะครับเราทำแบบใส่ภาชนะไหนก็ได้นะ จะใส่อันนี้ ใส่ลังพลาสติกใส่ลังโฟมใหญ่ไปเลยใส่ที่เลี้ยงไปเลยแบบลังพลาสติกอันใหญ่แบบห้าสิบลิตรอย่างเงี้ยที่ผมใช้เงี้ยได้หมดนะครับ แต่ว่าอุปกรณ์ที่สำคัญที่จำเป็นต้องมีคืออันนี้ เจ้านี่นะครับ ตัวตะข่าย อันนี้เอาเป็นช่องเล็กสุดนะครับ ผมรู้สึกว่ามันจะสองมิลมั้งสองมิล ซื้อได้นะครับ ที่พวก เอ่อร้านก่อสร้างอะไรพวกนี้ที่มันแบบเป็นห้างอะ่ะ พวกไทยวัสดุ global อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีนะ ก็อันนี้ แล้วก็ไม้น้ำเนี่ยแหละ ออกซิเจนเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญใส่หอยทำความสะอาดลงไปด้วย นี่เพราะเวลาเราแยกคลอดนะ เราใส่อาหารลงไปในนี้นะ เสร็จปุ๊บอาหารนะมันจะมีหลุดลอดรูพวกนี้ไปด้วยนะครับ ให้เราใส่หอยทำความสะอาดเข้าไปเก็บเศษซากอาหารพวกนี้ได้ด้วยนะครับ เพราะเดี๋ยวเราตักแม่ปลาออกนะ ลูกปลาเราจะอนุบาลในนี้ต่อได้อีกประมาณสักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วเราค่อยไปเทได้เลยนะครับ เพราะงั้นนะฮะใส่หอยเอาไว้ด้วยนะครับ มันจะได้ไม่ทำให้แบบคุณภาพน้ำมันตกลงเร็วมากนะครับ มันจะคอยช่วยเก็บเศษซากอาหารนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับ อุปกรณ์หลักๆสำคัญประมาณนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูวิธีนับวันกันเลยดีกว่าครับ ไปครับ อ่ะเราเตรียมอุปกรณ์อะไรต่างๆคร่าวๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์เบสิกมากๆเลยนะครับ ไม่ยากไม่ยากเย็นอะไรนะครับ เอ่อสำหรับใครที่ไม่มีเจ้าตัวตะข่ายเมื่อกี้นะครับ รูห่างสองมิล นี่อุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งที่สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ผมขอหยิบแป๊บหนึ่งนะ ก็คือเจ้านี่เลย อ่ะ ตะกร้าขนมจีนนะครับ ของที่เราหาได้ง่ายแล้วใกล้ตัวมากนะ สั่งทีสั่งมาเป็นโลเลยนะครับ อ่ะวิธีนะครับ ใช้ตะกร้าขนมจีนแยกคลอดแบบ ไม่ไม่ให้แม่ปลามันโดดออกนะ คือเราใส่อย่างเงี้ย แม่ปลามันโดดออกได้นะครับปลาหางนกยูงโดดโดดได้นะ โดดได้เป็นนิ้วนะครับ แบบสองนิ้วกระโดดอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ กระโดดแบบปึ๊บออกเงี้ยได้นะ ให้เราระวังเอาไว้นะครับ ไม่งั้นแม่ปลาออกไปข้างนอกก็จะกินลูกปลาเยอะใช่ไหมครับ วิธีที่เราจะ ดี ไอ วาย ไอ้เจ้าตัวตัวนึงตก ดี ไอ วาย เจ้าตัวตะกร้าขนมจีนเป็นห้องแยกคลอดนะครับ ให้เราประกบกันสองอันนี้นะครับ แล้วเราใช้ซิปไทนะครับ รัด รัดรอบๆอันนี้ไว้นะครับ แล้วเราเจาะรูข้างบนนี้นะครับ เจาะรูข้างบนนี้นะ แล้วก็ใส่เจ้าตัวแม่ปลาลงไป แค่นี้เองง่ายๆ แต่ว่าผมไม่ได้ทำอย่างนี้นะ เพราะว่าอันเนี้ยผมเอาไว้ลอยบนเอ่ออ่างที่ผมแบบเลี้ยงไว้แบบพ่อแม่พันธุ์แบบสองสามคู่สี่คู่เงี้ย ก่อนจะไปแยกคลอดเผื่อมันแยกคลอดไม่ทันอ่ะ ผมก็ใส่เงี้ยไว้ในกรณีให้ลูกปลามันเข้ามาหลบนะ จะสลับกันนะครับ ถ้าเกิดแยกคลอด อุ้ยตกอีกแล้ว แยกคลอดจะเอาแม่ปลามาอยู่ เราต้องใส่ครอบกันสองชั้นนี้นะครับ เอาซิปไทนะครับ รัดรัดรัด แล้วก็ เออใส่เอาพวกโฟมนะครับ โฟมที่ลอยน้ำเนี่ย กล่องลังโฟมอะไรที่เราไม่ใช้แล้วอ่ะ ตัดเป็นชิ้นนะครับ แล้วก็มัดกับ zip tie ที่ติดเอาไว้ตรงนี้เลย มัดติดติดติดให้มันลอยไว้อย่างเงี้ย สภาพเนี่ย มันก็จะเหมือนแบบเป็นระดับน้ำอยู่นี้นะ แล้วมันก็จะมีขอบลอยขึ้นมาสูงอย่างนี้ แม่ปลาก็อยู่อย่างนี้ แล้วเราก็เก็บลูกได้แบบ สบายเต็มที่ ก็ถ้าดีใส่ไม้น้ำเข้าไปให้มันนิดหน่อยนะครับ ลดความเครียดได้ แต่ถ้าเกิดไม่มีอยากแบบคลีนคลีนอะไรอย่างเงี้ยเลยก็ได้ไม่เป็นไรนะครับ แต่โดยส่วนตัวผมอะชอบความเป็นธรรมชาติเข้ามามากกว่า นะครับ โอเค เราเก็บตะกร้าไปก่อน อ่ะ เข้าสู่เนื้อหากันแล้วว่าวิธีการนับวันนะครับ เนื่องจากปลาหางนกยูงนะครับ มันจะคลอดคอกแรกต้องใช้เวลาในการตั้งครรภ์นะครับ สี่อาทิตย์นะครับ หรือ ยี่สิบแปด วันนะครับ ส่วนคอกถัดไปครับ จะอยู่ที่ สามถึงสี่ อาทิตย์ แล้วแต่ความสมบูรณ์ของแม่ปลานะครับ สามถึงสี่ อาทิตย์บวกบวกนะครับ ถ้าเกิดเราเลี้ยงไม่สมบูรณ์เลยครับ มันก็จะบวกบวกบวกเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพราะงั้นนะฮะ ก็ขึ้นอยู่กับความสมบูรณ์ของแม่ปลา แล้วก็ เอ่อ ขนาดรังไข่ของมันนะครับ อ่ะ ทีนี้ วิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ นั่นก็คือเราดูปุ๊บ วันไหนมันคลอดให้เราเห็นในบ่อนั้นนะครับ แต่เราต้องรู้นะว่าแม่ตัวไหนคลอด อ่ะ สมมุติเราคลอดปุ๊บ แล้วเราเก็บลูกไม่ทัน วิธีทำคือนับไปสองอาทิตย์ครับ ผ่านไปสองอาทิตย์ปุ๊บ จับตัวนั้นอ่ะ มาแยกคลอดเลย อ่ะ นึกออกไหม คือเรานับวันเอา แล้วดูนะครับว่าตัวเนี้ยที่เคยคลอดไปเมื่อเมื่อแบบครั้งที่แล้ว อ่ะอย่างคอกแรกเราไม่เก็บลูก เพราะว่าลูกมันน้อย อาจจะได้ปริมาณไม่เยอะเอามารวมกันนะครับ ตอนการเลี้ยงคอกหนึ่ง เพราะงั้นน่ะเราดูมันคลอดท้องแรกปุ๊บนะครับ ผ่านไปสองอาทิตย์นะ สองอาทิตย์ให้จับตัวนั้นมาแยกคลอดนะครับ ซึ่งวิธีเนี้ยเราจับมาแยกคลอดปุ๊บ แล้วก็รออีกประมาณอาทิตย์หนึ่งไปเลยนะครับ ให้มันคลอด บางทีมันก็คลอดก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะว่าเราเลี้ยงแบบสมบูรณ์มากอะไรอย่างนี้มากนะครับ ปลามันท้องต่อเนื่องกันเลยนะครับ ก็ประมาณสามอาทิตย์ปุ๊บคลอดเสร็จปุ๊บเราก็จับ แม่ปลาพักไว้อะไรสักวันหนึ่งแล้วเราก็จะไปรวมฝูงแบบเดิมได้เลยนะครับ วิธีนี้นะ ก็ปลอดภัยแบบว่าได้ลูกเยอะนะครับ แล้วก็ไม่ต้องใช้วิธีการดู ไม่ต้องดูทรงแม่ปลาเลยนะครับ ว่าเออทรงเป็น box shape แล้วแบบว่ามีปื้นขึ้นที่ก้นแล้วอะไรเนี่ย ไม่ต้องดูไม่ต้องดูเลย นับวันเอานับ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  ก็ผ่านไปสองอาทิตย์กับอีกสักสองสามวันสี่วันอะไรเงี้ยจับแยกคลอดปุ๊บแป๊บเดียวท้องแตกได้ลูกเพียบ เท่านี้เลย แต่เงื่อนไขมีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราต้องเลี้ยงให้แม่ปลาสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ นอกนั้นก็คือฟรีสไตล์ได้เลย ก็ เนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสรุป wrap up ให้ฟังสั้นๆนะครับ อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเค ไปครับ โอเค อุปกรณ์ที่ใช้นะครับ นี่ อะไรก็ได้ที่มีรูนะครับ แล้วก็ เออใส่ตัวปลาได้นะครับ ก็ใช้เป็นตะข่ายแบบผมก็ได้สีดำรูสองมิลนะครับ คือรูเล็กให้มันผ่านได้นะฮะหรือว่าจะใช้ตะกร้าขนมจีนนะครับ เอาสองอันมาประกบกันนะครับ แล้วก็เจาะรูแบบที่ผมบอกไปนะครับ แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือหอยนะครับ หอยทำความสะอาดที่เราจะใส่ไว้ในที่แยกคลอดไว้นะครับสำหรับเก็บเศษอาหารที่มันหลุดลอดออกไปจากตัวตะข่ายนะครับ แล้วก็ optional นะครับก็คือไม้น้ำนะครับ แต่ถ้าเกิดมีจะดีกว่านะครับ แล้วก็ภาชนะที่ใส่อะไรก็ได้นะครับ จะเล็กจะใหญ่ได้หมดนะครับ เพราะว่าลูกปลาถ้าเกิดเราอนุบาลตอนในที่เล็กอะอยู่ได้อีกเป็นอาทิตย์นะครับ เพราะว่าลูกปลามันแบบขับของเสียน้อยนะครับอ่ะอันนี้คือในส่วนของอุปกรณ์ที่เรามาแยกคลอดนะครับ ต่อไปนะครับ การนับวันนะครับ นับไปสองอาทิตย์กับอีก สองสาม วันนะครับ แล้วก็จับแม่ปลาที่เคยคลอดแล้วนะครับ คือมันคลอดปุ๊บนับไปอีกสองอาทิตย์กับอีก สองสาม วันนะครับ จับมาแยกคลอดทิ้งไว้ได้เลยนะครับ วิธีการแยกคลอดก็คือวิธีการก่อนหน้านั่นเองนะฮะเสร็จปุ๊บพอมันคลอดเสร็จพักหนึ่งวัน แล้วก็จะไปรวมฝูงแค่นี้เองนะครับ เนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆคนไหนก็ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ แล้ว อี พี ถัดไปจะเป็นอะไรก็ ฝากกดติดตาม ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Hear the night storm, yeah.